ก็ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลย no matter what you r wear i n g ขอแค่ตเด่นใดเจอเคยดันบินมาว่าไดาห a w a i i w o r จะมีบ้างไหมแลือใครสักคนดากมา step into my world did y o u r e a l l y w a n n a be my love t h r e e w o r d s take let us say it out uh. เธอไม่ต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมหลอนไว้ก่อนเวลาผมพูดอะไรก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อนไรอย่กล้ามาไปโฉมีแดดในบทตอนไหนเอาบินวีไม่นับอยู่ที่ไหนบนฟ้าฟ้าฉันมองดูว่าตอนนี้เธออยู่ไหนถ้ามีจริงก็คงดีฉันยังบอกเธอตรงนี้บอกเธอมาบางก็ใจของฉันไปถ้าฉันบอกฉันดีว่าคนจะทำฉันได้ตอนนี้มันรู้สึกเความที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไปทุกคนก็เปลี่ยนผันไปเก้าไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลยแล้ว No ม matter it been ทุกๆอย่างเปลี่ยนเป็นสีเทาเดินบนไปทุกทุกทางแต่ก็กลับมาที่เกา่าเหมือนเดิมในทุกๆเช้าที่ตื่นมามองหาความรักที่ไปสักคนพร้อมจะยิบยื่นมาไปสักคนที่ทำให้ยิ้มได้ไม่ต้องมีมากมายแค่เป็นคนดีและย,ยิ้มง่ายแค่มัน baby girl just g i v e me c h a n c e d สัมผัส I feel like I'm walking in the rain try to wash away the pain no I ain't got no wings for w o r l I'm just a t a r k dark soldier that's what I show ya yeah. บางคนก็เฝ้ามองหาแต่ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปแล้วความรักมองฉันลากมันอยู่แห่งหนใด so who in the hell care ก็จะสนใจ b e l i e v e me when i too l d y u t h a m n near the

can be with me all day all night ว่า t a ได้กับพี่ yeah anything you need let me know รักเธอจะไปเหมือน stitch กับลิ้นผมเป็นผู้ชายธรรมดาเจ็บลิ้นพแล้วไม่ติดหนูผมไม่นั่งหลอกลิ้นเมาเราจะนั่งอยู่ชายหาดสิบเปอรเซแล้วขับรถชมเมืองอยู่บนฟีโน่ y e น่าจะคุณนหรือเปล่าตามหาเนื้อกู้น่าจะคุณนหรือเปล่า ฮะ yeah, ต้องทบุญหรือเปล่าถึงจะได้คบคุณหอต้องมีทุนหรือเปล่าฮะ yeah, แค่ต้องการคนมาแค์กันแชร์กันแร์กันเรามาดูแลกัน <_ d realmente> ไม่ใช่นักร้องเกาห,หลีไม่ใช่แท้อยากจะน้องคบกับพี่รับรองไม่มี 8, <Yeah. S 1> แปดพันเขาแค่ผู้ชายละละลาจะสลัดสดผมไม่ได้เลวต่ำช้ามันกรนักโทษยไบ้อะไรจัดให้ไม่มีขัดใจใช่คุณดูเบลกเอลซิกจัดไปฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนที่จะเข้าใจ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงครั้ใดก็ยังเฝ้ารอเก้า Girl, ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวย điên này chưa, kéo ai đến bên rồi đã hoa wai, vừa là to mình